สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิมพา ตันธนศรีกุล แพทย์เฉพาะทางด้านโรคผิวหนัง ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านกิจการพิเศษ สถาบันโรคผิวหนังค่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้เป็นตัวแทนของสถาบันโรคผิวหนัง ในการที่ได้มารับรางวัลจากบริษัท Technical Biomed นะคะสถาบันโรคผิวหนังเนี่ยเป็นสถาบันเฉพาะทางที่ให้การตรวจรักษาประชาชนนะคะเกี่ยวกับด้านโรคผิวหนัง แล้วก็รวมถึงความงามด้วย นอกจากนี้เนี่ยสถาบันโรคผิวหนังก็ยังคงให้การเทรนนิ่งคุณหมอที่จะเข้ามาเป็นเรียนเพื่อเรียนต่อเป็นแพทย์เฉพาะทาง ดังนั้นเนี่ยในความเป็นสถาบันโรคผิวหนังมันไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าเราก็จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในการที่จะให้การรักษาคนไข้เพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ก็จะเหมือนเป็นคุณครูนะคะให้คุณหมอที่มาเรียนรู้เนี่ยได้ฝึกฝนตัวเองเพื่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญต่อไปในอนาคต และที่สำคัญสถาบันโรคผิวหนังก็ยังมีจุดเด่นในแง่ของด้านการวิจัย การใช้เครื่องมือที่ดีที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนำมาทำวิจัย สุดท้ายผลที่ได้เนี่ยก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ประยุกต์ใช้กับคนไข้ให้เกิดประสิทธิผลให้ดีที่สุด ในแง่ของวิสัยทัศน์ของศูนย์ชะลอวัยนะคะสิ่งที่เราจะทำและกำลังทำอยู่เนี่ยนะคะและจะทำในอนาคตเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของการให้การตรวจรักษาด้านโรคผิวหนัง ในเรื่องของความงามเนี่ยยังไงเป็นพื้นฐานของสถาบันโรคผิวหนังอยู่แล้วเราก็คงจะต้องสานต่อในแง่ของวิสัยทัศน์ในตรงนี้นะคะแต่ว่าในแง่ของศูนย์ชะลอวัยเนี่ยสิ่งที่เราจะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนไข้เนี่ยมีสุขภาวะที่ดีขึ้นนะคะมีการดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี ซึ่งมันจะยั่งยืนไปในอนาคต คราวนี้เนี่ยการที่จะมีสุขภาวะที่ดี สุขภาพที่ดีเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งที่ตามมาอย่างหนึ่งเนี่ยนะคือก็จะต้องมีรูปร่างที่ดีตามมาด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยในศูนย์ชะลอวัยเนี่ยเราก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาช่วยในเรื่องของการกระชับสัดส่วนและรูปร่างด้วย การที่คนไข้มีรูปร่างที่ดีมันน่าจะส่งผลดีหลายอย่างนะคะอันแรกสุดเลยเนี่ยคือคนไข้จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเนาะพอมีรูปร่างที่ดีก็รู้สึกว่าตัวเองใส่ชุดอะไรได้กล้าที่จะออกสังคมหรือว่าออกไปทำอะไรอย่างอื่นที่ไม่เคยทำได้มากขึ้นนะคะนอกจากความมั่นใจที่คนไข้ได้แล้วเนี่ยหมอคิดว่าอีกอย่างหนึ่งนะที่คนไข้น่าจะได้ประโยชน์นะคะคือพอรูปร่างดีแล้วเนี่ยคนไข้ก็มักจะเริ่มมีแรงบันดาลใจละว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยคงรูปร่างที่ดีไว้แบบนี้นะคะพอมีแรงบันดาลใจเนี่ยสุดท้ายคนไข้จะพุชตัวเองให้ควบคุมอาหารกินอาหารที่ดีนะคะรู้จักออกกำลังกายนะคะเพื่อที่เขาจะพยายามเมนเทนรักษาสภาพรูปร่างที่ดีอย่างนั้นเอาไว้นะซึ่งผลที่ได้ก็จะเป็นผลดีกับคนไข้เนี้ยแหละนะคะคือทำให้คนไข้มีสุขภาพดีในระยะยาว